สวัสดีครับ มงคลชีวิต 38 ประการ มงคล 28 ความเป็นผู้ว่าง่าย การเป็นผู้ว่าง่ายใช่ว่าโง่ เพียงไม่ทำตัวโตจนเกินสอน คนว่าง่ายจะรับฟังไม่ยอกย้อน พร้อมรับฟังทุกคำสอนอย่างตั้งใจ ขอแค่เพียงรู้จักฟังรู้จักคิด เอาทุกสิ่งทั้งถูกผิดวินิจฉัย ไม่ผ่านเลยมองปัญหาเพื่อผ่านไป ทุกๆอย่างต้องใส่ใจไม่ผ่านเลย จากเป็นผู้ว่าง่ายใครว่าโง่ ถึงวันนี้ใหญ่โตอย่างผ่าเผย เป็นแบบอย่างสง่างาม ไม่เป็นเชย เพราะใจเคยฟังผู้ใหญ่ให้ปัญญา ครูเล็กลำปางวรรณกรออนไลน์ ดอกไม้เกิดที่สวนใด สวนนั้นก็จะดูสวย ธรรมะเกิดที่ใจคนใด คนนั้นก็จะดูงาม เริ่มสัปดาห์ใหม่ด้วยจิตใจที่สดชื่นนะครับ